สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้บ่าวไก่กับแซมมี่พี่น้อง เพิ่นนั่นออกไปกินข้าวพี่น้อง ไปกินข้าวแต่ว่าบ่ได้บอกน้องแบงค์พี่น้องเอ้ย ไห้ ซุมเพิ่นไปฮอดผัดโทรหา โทรหาผัดไห้ ไห้อยากออกไปนำพี่น้องเอ้ย ไห้แล้วก็หลับบัดนี้ สองพ่อลูกเพิ่นมาจักเพิ่นสิได้หยังมาต้อนพี่น้องเอ้ย ซุมเพิ่นออกไปกินอาหารหยังนี่แหละ อยู่ไสนี่แหละพี่น้อง อยู่ร้านอาหารพู้นแหละ ตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งละไปพี่น้อง ชั่วโมงครึ่งนี่แหละ ตอนแรกเพิ่นว่าสิเมือบ้านเนาะ บ่ได้เมือ ดาวเรืองไปกวดท้องมาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ น้ำหนักก็หลุดเนาะ เทื่อก่อนนะ 51 โลพี่ ไว้ เทื่อก่อน 52 โลพี่น้อง เทื่อนี้นะเหลือ 51 โล ก็ลงโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปกติน้ำหนักมันสิต้องขึ้นเนาะพี่น้อง แต่อันนี้น้ำหนักลง แต่ว่าท้องนี่ใหญ่ขึ้นอยู่ แต่ว่าเฮาจ่อยลงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮายังแบบว่ายังอาเจียนอยู่ ยังแพ้ท้องอยู่เนาะ เฮากินหยังก็บ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองก็เลยยังเมื่อยพี่น้อง จั่งว่าก็พยายามเนาะ หมอเพิ่นก็ว่าพยายามให้กินหลายๆ เนาะ แต่เฮาก็พยายามอยู่ บางเทื่อมันกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินแล้วก็มันก็กินก็คือเก่าเนาะ กินแล้วก็มันก็อยากปวดอาเจียนคือเก่า ถ้าเฮาบ่กินเฮาก็หิว ถ้าเฮากินเฮาก็ปวดอาเจียนคือเก่า เฮาไปเอาออกหมดมันก็บ่ได้เหลือหยังในท้องพี่น้อง บัดนี้เฮาบ่เอาไปเอาออกเนาะ เฮาผัดปวดอาเจียนตลอด แบบคล้ายๆ แบบแน่นหน้าเอิกนี่นะพี่น้อง แน่นหน้าเอิก กินกะกินได้อยู่เนาะ กะแซ่บอยู่ กะบ่ถึงขั้นว่าแซ่บส่ำตอนที่เฮาบ่แพ้ท้องเนาะ มันกะบ่ปานนั้น แต่กะแซ่บอยู่ แต่กะกินไปซื่อนะพี่น้อง ปกติน่ะเป็นคนมักกินเนาะ มักกินแบบจุบๆ จิบๆ ของเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าช่วงมาถือพานี่กะจุบๆ จิบๆ ก็บ่ได้สู้กินปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่อยากพี่น้อง จักมันเป็นอะไรแหละ มันบ่อยาก ก็พยายามอยู่ ตอนนี้รอถ่าบ่าวไก่กับลูกสาวเพิ่นมาพี่น้อง จักเพิ่นสิได้หยังมาต้อนพี่น้องเอ้ย หายกันไปเกือบชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงพู้นแหละ ประมาณนี้แหละ ดาวเรืองก็บ่ได้เบิ่งโมงดอก หากคือสิบ่ต่ำกว่าชั่วโมงดอก ลูกสินอนหลับพี่น้อง เพิ่นอยู่กับแม่ เพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นบ่เห็นแม่ไปแล้วเพิ่นก็เลยบ่ไปว่ะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิออกไปกินข้าว เพราะว่าพ่อเพิ่นมีของดีติบ่พี่น้องเอ้ย โทรหาแล้วผัดขึ้นจากไปบัดนี้นะ ไห้จนนอนหลับว่าซั่น แล้วเพิ่นก็โทรสั่งหยังกันนี่แหละเมื่อกี้นี่ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ดาวเรืองเนาะ เรื่องที่ว่าฮ้านหอหรือว่าการหาเงินหาคำเนาะ วิธีหาเงินหาคำเนาะ อันนี้นะ อันฮ้านนั่นดาวเรืองก็ยังขายคือเก่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ยามลงนาเนาะ ลูกค้าก็บ่หลาย อีกอย่างก็ช่วงนี้นะ ดาวเรืองก็บ่ค่อยลงฮ้านอยู่แล้ว แต่ละปีดาวเรืองก็บ่ค่อยลงเนาะ สิพักประมาณเดือนหนึ่งอย่างแนวนี้นะพี่น้อง ประมาณเดือน 8 นี่แหละ เฮืองก็น่าสิได้ลงฮ้านปกติเนาะ บ่น่าสิได้ปิดดอก แต่เดือน 8 ไปจนฮอดเดือนปีใหม่แล้วเดือน 5 ก็บ่สู้ได้ปิดเด้พี่น้อง บ่ได้ปิดจักมื้อเลย ปิดกะดำมื้อเนาะ แต่ว่าน่าจะได้ปิดตอนที่ว่าคลอดลูกนี่แหละพี่น้อง คลอดลูกเดือน 10 เนาะ พามาถึงยามหนาวซ้ำ แต่กะฮ้านหอนั่นเฮืองก็ยังขายคือเก่าเนาะ ยังหาเงินอยู่หั้นคือเก่า คันบ่ได้หาอยู่นี่ก็บ่ฮู้สิไปหาอยู่ไสเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดยูทูบเฮากะเฮ็ดย้อนแบบว่าท่านผู้ชมหั้นแหละเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ก็ขายเครื่องเฮาก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะคือเก่าเนาะ บางคนนั่นถามว่า อันบ่าวไก่เพิ่นเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ เพิ่นหาเงินซอยอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นกินเพิ่นใช้นำเมียบ่หั้นนะ บ่าวไก่เพิ่นก็แต่ละมื้อเพิ่นก็มีรายได้ของเพิ่นอีกต่างหากเนาะ อันนี้เพิ่นก็มีรายได้ของเพิ่นต่างหากพี่น้องเอ้ย แต่ดาวเรืองก็เว้าหลายก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีรายได้ของเพิ่นต่างหาก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้เงินนำกันกับเฮืองเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นก็ลงขายฮ้านขายหอซอย เอาลูกเอาเต้าซอย อันนั้นอันนี้ หลายแนวพี่น้องเอ้ย ก็จนบ่มีเวลาสิไปหาเงินพู้นแหละ แต่กะเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นอยู่เนาะ บ่าวไก่นะ เพิ่นก็มีเวียกเพิ่นต่างหาก เพิ่นบ่ได้ใช้เงินนำเฮืองดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีเวียกเพิ่นต่างหาก เพิ่นบ่แม่นประเภทแบบผู้ชายสิมาเกาะเฮากินเนาะ อันนั้นก็บ่แม่น เฮาอยู่นำกัน เฮาก็ต่างคนต่างอาศัยกัน คือเฮืองเว้านี่ท่านผู้ชมก็สิบ่เชื่อดอกพี่น้องเอ้ย หาเงินน่ะกะหานำกัน ใช้นำกัน แบบคล้ายๆ ใช้นำกันพี่น้อง บ่ได้มีของไผของไผดอก เว้าเรื่องเงินเนาะ อันนี้เว้าความจริงพี่น้องเอ้ย ใช้หานำกัน ใช้นำกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาเด้ เพิ่นกะกินอยู่กะแม่นอยู่นำเฮาเนาะ เพราะว่าเพิ่นกะลงขายเครื่องขายของซอย แล้วกะเก็บเครื่องเก็บของ ค่ะ บ่มีบ่าวไก่กะยาก เฮาก็ได้จ้างคนเด้พี่น้อง จ้างเดือนหนึ่งกะ ค่าจ้างซื่อๆ ก็ล้านปลายแล้วพี่น้อง กินอยู่เขาเจ้าอีกต่างหากเนาะ อันนี้ดาวเรืองแค่เปรียบเทียบใส่กันเนาะ ถ้าดาวเรืองยังบ่มีบ่าวไก่ บ่าวไก่เพิ่นก็ซอยได้หลายเติบเด้พี่น้อง เว้าความจริงเนาะ ก็ประหยัดงบไปได้หลายเติบพี่น้อง แต่ก็เพิ่นก็มีเวียกของเพิ่น บ่าวไก่เพิ่นก็หาเงินเนาะ เพิ่นหาได้เพิ่นก็ คุมื้อนี้เฮาก็หยอดกระปุกพี่น้องเอ้ย เว้าความจริงเนาะ ผู้ใดหาได้ก็หยอด ผู้ใดหาได้ก็หยอด เฮาก็โฮมเงิน เฮาก็มีแนวอยากได้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้หยังมาฝากดาวเรืองพี่น้อง ดาวเรืองก็ตอนเพิ่นไปก็บ่ทันได้อยากข้าวเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกอยากข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองก็ขอบคุณเนาะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมคือเก่าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็เข้ามาให้คำปรึกษา ก็ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้อง โอ้ สองพ่อลูกนี่ สองพ่อลูกนี่ใจจืดใจดำเนาะ ป้า บักอ้วนน่ะไห้จนหลับ เอื้อยก็ใจดำ พ่อก็ใจดำ เออ มื้อหน้าสองแม่ลูกฉันสิพากันลักไปโลด เธอได้หยังมาฝากฉัน พยศทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ ป้า คือได้หลายแนวแท้นะ มาเลยพี่น้องเอ้ย หยังเขาว่าไปปาน้อง มึงดูมันไห้จนมันหลับนะ โอ้ย บ่อีโตนน้อง น้องไห้จนหลับ
ชวนเลยเด้ ทั้งเจ้า ทั้งแม่
ข่อยยังบ่อยาก นี่ใส่มีเกี๊ยวข่อยนะ
บ่ได้
อ้าว พอละทาทู่ให้อยู่
มันบ่มี ฮ้านเขาปิด
ฮ้านเราปิด เออ กูละทา ข่อยละทาทู่ไว้อยู่ประโยชน์ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว พี่น้องเอ้ย ยังอันนี้ กินนะ มีไปเบิ่งดูข้าวยังอยู่ สิมาป้อนน้องนี่ หมากลำไยพี่น้อง โลเท่าไหร่เฮ้ย
ฮะ
โลเท่าไหร่ 10 พัน
ฮะ
โลเท่าไหร่
โล 15
โล 19 พันเนี่ย
หืม
กินของกุ้งบ่
มันไปเอาข้าวให้น้องไว้ ไปเอาข้าวขึ้นมาแล้ว น้องมีข้าวอยู่บ่ หืม
เขาแกะเปลือก
ของกุ้งกับมันหอย เอาหาหาก็หาสิ
มันจะหกโต
หั่นอย่างเงี้ยปิดบ่
แม่ สิเมืออยู่บ้าน
อ้าว พ่อมึงสิเมือบ่ หืม ข้อยอยากเนาะ
เขากินเลยนะ
ที่เราเรื่องเว้ามึงเว้ากูนำลูกนี่บางเทื่อก็หลุดปากพี่น้อง ปกติก็บ่ได้สู่เว้าเด้อพี่น้อง และลูกก็บ่เคยเว้าอีก
กินนะแม่
ได้หมากลำไยมาต้อนว่าซั่น
เออให้ โอ้ทั้งโห โอ้ย
หายจนรับแต่อีตัวลูกข่อย
นี่แมว น้ำแข็งไหมลูกไหม
อยู่ซ้าย
อยู่ในตู้เย็นลูกครับจอกนะ
ลูกฉันน่ะหายจนรับ
อ้าว
หายจนรับพี่น้องเอ้ยแต่อีตัวลูกชายข่อย
หายจนแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ
อะไรของมึง
เอาน้ำแข็งกับจอกลูกเด้อให้น้อง
กระจอก
จอกเดียว
อือ
หายจนรับบ่ลูก โอ้ยเหือหลาบ
ยังไง
มือเปื้อน
นั่นอะไรไป
ไปไหมไปนั่งแม่ข้างแม่ไหม
ไม่อยากกินก็ไหนอยากกินก็
เออนี่เด้ก็กินเอาเข่าหายนี่กินที่เปื้อน
ไปนั่งข้างแม่ไหม
หายจนรับลูกชาย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนกิน
หมอตอนไปกับส่วนอะไร หมอห้องบ่อยาก
บอกเราบอกหัวสิเจ้าสิไปอันนั้น
หมอไอ้ข่อยบอกได้ข่อยว่าจะไปอัน ท่านมีอันหันมีเกี้ยวบ่เปิดมันจะไปอันแพ้ทุกมื้อได้ข่อย
เราบ่ได้ยินบ่จ๊ะ เราบ่ได้ยินเจ้ากระจายแต่อีตัวลูกชายข่อยเนาะ
บ่ลูก เจ้าให้บ่ ให้อีหยัง
หายแล้วโหโหอยู่คู่ควาย เสียงหายแบบเลือดใจนะ หายแบบว่า คือกูแบบยังบางอย่าง
คือกูเป็นสำคัญเหรอ เหลือใจเหรอ
หายแบบ ต้องไปให้ได้เรื่องนี้นะ
อืม
หัวลูกชายข่อย
มันง่ายแท้อยู่
ใช่เลย โหต้องหาละบ้านโหด มันหวานแห้งมันอันเจ็บคอ เป็นท้องกินได้
เอาไป เอาไปเอาไปเอาไปเอาด้วยวันเขาได้บอลเนี่ย ซื้อมาสดๆใหม่ๆเลย
พ่อก็ใจดำลูกก็ใจดำปล่อยลูกชายข่อยหายบอกอีต้นลูกข่อย หายโหโหแม่เนาะ
จะบอกว่าลูกก็ใจดำนี่ลูกคือกันแล้วเนี่ย
นะ
ไม่แบ่งเนาะ มือหนาเขาไปสองคน
เอา เงินเอาส่วนก่อนนั่นน้องแม่พี่เนาะ
ไม่ได้ยิน
ว้าว ไม่ยินมาลูกโอ้
เอาเรามาหวีเด้เราอยู่เนาะ มือหนาเขาก็ไปสองคนป้าพอไว้เนาะแบ่งเนาะ
แก้แค้นบ่ แก้แค้นบ่ ไม่ได้หนีไป
แค่ หนาวไปที่เพื่อนได้สัก
เขาก็บอกอะไรอ่ะ
ไปฟังคนมาเลยเนาะ
ทางคนไทย
ฟังคนท้องอยู่ในท้องแล้ว
หาเขียวไหม อะไรพี่น้อง
เขียนแล้วสร้างบ่ลง เขาขาคอ
สำหรับพี่หมีกับใจคอจะมองมีสนิทนะเนาะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะทุกการรับชมเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
คนมีความคิดนั่นนี่แหละว่าจะบอกพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้องอยู่แม่มาสู่ทุกคนเด้อ